สวัสดีครับ วันนี้มีรถเข้าใหม่อีกหนึ่งคันนะครับ เป็น Mitsubishi New Lancer นะครับ ปี 2548 นะครับ .05 นะครับ ตัวนี้เป็นตัวท็อป 1,600 นะครับ ดิสเบรก4ล้อนะครับ พวงมาลัยแอร์แบ็กนะครับ สีสันโดยรวมสวยครับ มีริ้วรอยเล็กๆน้อยๆตามอายุรถนะครับ ดิสเบรก4ล้อนะครับ ภาษี67นะครับ ภายในเดิมนะครับ ห้องเครื่องเดิมๆไม่มีชนนะครับ สมอะไรเดิมนะครับ อาร์คโรงงานอยู่ครบนะครับ ฝากระโปรงเดิมนะครับ ขอบยางเดิม น็อตฝากระโปรงยังไม่เคยแกะนะครับ เครื่องแห้งๆนะครับ ไม่มีเยิ้มนะครับ เดี๋ยวไปฟังเสียงเครื่องนะครับ พวงมาลัยแอร์แบ็กนะครับ เลขไมล์ 176,000 นะครับ เครื่องนิ่งๆนะครับ เครื่องไม่ไอนะครับ ความร้อนปกตินะครับ ฝาเปิดไม่ได้ร้อนรถขับมาไทย แอร์เย็นฉ่ำนะครับ เครื่องเสียง มีฟัง ภายในสวยๆนะครับ เบาะผ้า เกียร์ออโต้เปลี่ยนครบนะครับ เอสอาร์สวยๆนะครับ ทั้งสี่บาน กระจกไฟฟ้านะครับ ขึ้นลงครบ ฟิล์มเรียบร้อย ขึ้นลงครบนะครับกระจกไฟฟ้า พับข้างไฟฟ้านะครับ ไปห้องเก๋งนะครับ ไฟห้องเก๋งนะครับ
เอาละครับถ้าเกิดว่าเป็นเรื่องอื่นเนี่ยกลับมาพบกันโอเคแต่ถ้าโควิด
มีที่ใส่แว่น
-19 เราจะไม่กลับมาพบกันนะครับเราจะแบบแยกทางกันอย่างชัดเจนนะครับ มันก็ยังคงอยู่กับเราอยู่นะครับผมก็ยังใส่แมสในการป้องกันแล้วก็
แผงประตูหลังนะครับสวยๆ เบาะสวยๆนะครับไม่มีขาดนะครับ
ไม่ได้ลดการ์ดอยู่นี่ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีมากเพราะว่า
มีกล้องถอยหลังด้วยนะครับ
ผมเชื่อว่าทุกบ้านเนี่ยก็จะมีผู้สูงอายุอยู่ในบ้านของเราเยอะแยะไปหมดเลยนะครับถ้าย้อนไปช่วงต้นๆเนี่ยบางครอบครัวเนี่ยต้องสูญเสียเสาหลักเลยนะครับแล้วก็ธุรกิจต่างๆก็คือล้มกันแบบ
ตัวกล้องอยู่ในเก๊ะนะครับ อาร์คเดิมโรงงานนะครับ
ระเนระนาดคือตั้งตัวกันไม่ทันเลยนะครับตอนนี้มันก็ยังคงอยู่กับเรานะฮะเพราะฉะนั้นถ้าเรายืนอยู่ในวันนี้ตอนนี้คุณพร้อม
ไม่เคยชนนะครับ
ให้ครอบครัวต้องลำบากนะครับทำประกันกับไทยประกันชีวิต
แผงประตูหลัง แผงประตูอีกฝั่งนะครับ
มรดกเพิ่มพูนสำหรับผู้สูงอายุสิครับรีบสร้างหลักประกันให้กับคนที่คุณรักตั้งแต่วันนี้อุ่นใจกว่าเมื่ออยู่ครบสัญญารับเงินก้อนสูงสุด 450,000 บาทไว้เป็นเงินก้อนสำหรับครอบครัวนะครับแต่ถ้าเกิดเหตุไม่คาดฝันขึ้นมาก็ยังได้รับเงินก้อนใหญ่สูงสุดอยู่นะครับ
เม็ดอาร์คสวยๆนะครับ
450,000 บาทไว้เป็นมรดกตกทอด
เบาะผ้า
ในกรณีที่เสียชีวิตจากการเจ็บป่วยใน 2 ปีแรกรับเงินคืน
ซอกอะไรเดิมนะครับ
110% ของเบี้ยประกันที่ชำระมาแล้วมีแต่ได้กับได้เงินไม่เสียเปล่าแน่นอน5
ซอกเดิมนะครับ
ปีก็สมัครได้เลยเพราะว่าไม่ต้องตรวจและไม่ต้องตอบคำถามสุขภาพยิ่งอายุมากยิ่งไม่ควรประมาทกับชีวิต
ประตูหลังนะครับ ไม่เคยชนนะครับ
และอย่ารอให้ถึงวันพรุ่งนี้นะครับเพราะว่าพรุ่งนี้อาจจะสายเกินไปสร้างมรดกไว้ให้กับคนที่คุณรักตั้งแต่วันนี้ด้วยการจ่ายเบี้ยเบาๆเริ่มต้นแค่วันละ8
อาร์คเดิมนะครับ
บาทเท่านั้นนะฮะสนใจสอบถามผลิตภัณฑ์โทรได้เลยที่หมาย
สีหลังคารถนะครับยังสวยสีฝากระโปรงก็สวยนะครับ
ข้อมูลการตัดสินใจเพื่อผลประโยชน์สูงสุดของคุณผู้ฟังเองนะครับ
แผนประกันมรดกเพิ่มพูนสำหรับผู้สูงอายุจากไทยประกันชีวิตเพียงคุณมีอายุ 50-75 ปีก็ทำได้
คนที่คุณรักตั้งแต่วันนี้จ่ายเบี้ยเบาๆเริ่มต้นแค่วันละ8
ท้ายนะครับ
บาทสอบถามหรือทำเลยก็โทรเลย 02-201-4377 ย้ำ
ท้ายไม่เคยชนนะครับ ฝากระโปรง
02-201-4377 ไม่ควรประมาททั้งสิ้นกับชีวิตนะครับเพราะว่าอะไรมันก็สามารถเกิดขึ้นได้ไม่จำกัดว่าอายุจะมากหรือจะน้อยนะครับเพราะฉะนั้นการที่เรา
ท้ายเดิม น็อตไม่เคยแกะนะครับ คันนี้ไม่เคยติดแก๊สนะครับ
มีเบาะเอาไว้เป็น safe zone หรือว่าบางทีเราตกจากที่สูงมาผมว่าอย่างน้อยสุดแทนที่เราจะเจ็บหนักๆมันก็ยังมีอะไรแบบรองรับเราได้นะครับเพราะฉะนั้นไม่ประมาทกับชีวิตคือมีสุขภาพ
เม็ดอาร์คเดิมโรงงานนะครับ ไม่เคยชน ยางอะไหล่แม่แรงอยู่ครบ ระบบไฟ ระบบไฟออกครบนะครับ ไฟท้ายไฟเบรกไฟถอยออกครบนะครับ นี่เป็นตัว GLI นะครับ GLXI Limited นะครับ ยางพอใช้ได้นะครับ ถ้าใครสนใจก็โทรสอบถามได้ครับ 096-296-4547 แฟรงค์ครับ รถอยู่เชียงใหม่นะครับ จัดส่งได้ทั่วประเทศนะครับ คันนี้ผมตั้งไว้ราคาถูกๆครับ 89,000 บาทนะครับ ถ้าอยู่ต่างจังหวัดก็มีบริการไฟแนนซ์นะครับ ถ้าอยากจัดไฟแนนซ์ จัดของเฮลิซิ่งนะครับ ขอบคุณครับ